การเขียนสะกดคำเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ซึ่งมีผลต่อความสามารถทางการเรียนรู้ในทุกวิชาจากการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาสกร พบว่านักศึกษาในระดับประถมศึกษายังขาดทักษะพื้นฐานด้านการอ่าน และการเขียนโดยเฉพาะการสะกดคำที่ถูกต้องทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการเขียน และส่งผลกระทบต่อการสื่อความหมาย ดังนั้นการพัฒนาทักษะการสะกดคำจึงเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับสมรรถนะด้านภาษาไทยของผู้เรียน ปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ Top Worksheet เป็นแพลตฟอร์มสร้างแบบฝึกหัดเชิงโต้ตอบที่สามารถช่วยให้ผู้เรียนฝึกทักษะสะกดคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย และสามารถปรับระดับความยากง่ายให้เหมาะสมกับผู้เรียนช่วยให้การฝึกฝนเป็นเรื่องง่าย และเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานคือนักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ่อสวกและศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดู่ใต้จำนวน 7 คน โดยเป็นกลุ่มที่ต้องการเสริมสร้างทักษะการสะกดคำเพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านและเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องสอดคล้องกับแนวทางการประเมินระดับการรู้หนังสือของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนสะกดคำภาษาไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำ Top Worksheet ของนักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ่อสวก และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน 2. เพิ่มโอกาสในการฝึกฝนทักษะการเขียนผ่านสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัยและสามารถโต้ตอบได้การดำเนินงานนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำผ่าน Top Worksheet มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและมีขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อให้การพัฒนาทักษะการสะกดคำของนักศึกษาสกร ในระดับชั้นประถมศึกษาบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้มีรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนดังนี้ 1. การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย และการประเมินความสามารถเบื้องต้น ในขั้นตอนนี้จะเป็นการศึกษาข้อมูลของกลุ่มเป้าหมาย โดยดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา ซึ่งรวมถึงการอ่านออกเสียงการทำความเข้าใจข้อความและการสะกดคำที่ถูกต้องทั้งนี้ ผลการประเมินจะถูกนำมาใช้ในการกำหนดระดับความสามารถของผู้เรียน และวางแนวทางการสอนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล 2. การออกแบบและพัฒนาแบบฝึกทักษะการสะกดคำผ่าน Top Worksheet หลังจากได้ข้อมูลเกี่ยวกับระดับความสามารถของผู้เรียนแล้ว จะมีการออกแบบแบบฝึกหัดโดยใช้แพลตฟอร์ม Top Worksheet ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมที่สามารถสร้างแบบฝึกหัดเชิงโต้ตอบที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถฝึกสะกดคำได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบฝึกหัดจะถูกออกแบบให้เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียน โดยมีรูปแบบที่หลากหลายเช่นการเติมคำ การเลือกคำที่สะกดถูกต้อง และการสะกดคำจากรูปภาพโดยครูผู้สอนจะคัดเลือกคำศัพท์ที่สอดคล้องกับเนื้อหาหลักสูตร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้ 3. การทดลองใช้ ประเมินผลและการวิเคราะห์ข้อผิดพลาด ในขั้นตอนนี้ผู้สอนจะทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อผิดพลาด และจุดที่ต้องปรับปรุง และ 4. การปรับปรุงแบบฝึกหัดและกระบวนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงแบบฝึกหัดให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน โดยอาจเพิ่มรูปแบบการฝึกที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจของผู้เรียนเช่นการใช้ภาพประกอบ การสร้างเกมคำศัพท์หรือการฝึกสะกดคำผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานเป็นต้น ผลการใช้นวัตกรรมพบว่า นักศึกษากลุ่มเป้าหมายมีพัฒนาการด้านการสะกดคำที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถเขียนสะกดคำได้ถูกต้องมากขึ้นรวมถึงมีความมั่นใจในการเขียนคำศัพท์ มีความกระตือรือร้นในการทำแบบฝึกหัดมากขึ้น สามารถนำไปใช้ในการเขียนรายงาน และการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน อีกทั้งครูผู้สอนสามารถออกแบบ และติดตามผลการเรียนของผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบทำให้สามารถปรับปรุงแผนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Top Worksheet เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยพัฒนาทักษะการสะกดคำได้จริง เป็นสื่อนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการเขียนสะกดคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก และช่วยให้ผู้เรียนก้าวข้ามข้อจำกัดด้านการสะกดคำได้อย่างมั่นใจ Top Worksheet เรียนสนุกฝึกสะกดคำอย่างมืออาชีพ